เอ๊ะ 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 โอ้ สวยงามมากลูกแม่ <laughs> เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนก็มาเจอกับเจเอง Channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ แกขากับเกม Dragon Raja เจ้าเก่าแต่เวลาไม่เดิมนะคะ เวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะอีดอก <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้นะคะอ่ะมาสานต่อจากคลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปสิคลิปที่แล้วนะคะ ที่เจ๊เนี่ยได้มีการอ่าแนะนำคลาสใหม่นะคะ ที่เป็นคลาส fairy ผีไตโหงนะคะ แล้วก็ทุ่งดอกตะลงโปงเอาไว้นะคะแก <laughs> สำหรับใครที่อยากดู skill ของน้องเนี่ยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปที่ด้านบนนะคะ ลิงก์ด้านบนของจอได้เลยนะคะ จะมีลิงก์แนะนำนะคะ เป็นคลิปแนะนำคลาสนี้นะคะว่า skill นางใช้ยังไงบ้างอะไรยังไงนะคะ ที่เจได้ลงไว้นะคะอ่ะ มาสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานเช่นเคยอีกแล้วค่ะแกเออวันนี้นะคะเราจะพาน้องไปแรดใน พี วี พี ค่ะอ๋อเราจะไปปลูกต้นรักใน พี วี พี ค่ะเราอยากรู้ว่าถ้าศัตรูมาติดดงดอกงิ้วของเราแล้วเนี่ยศัตรูจะตุยเย่บาตานาเบ้ไลตุยขนาดไหนนะคะแกอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปลงข้ามเซิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะชวิง เริ่มแล้วนะคะ อีห้อยรอดอีกสิบวินาทีตื่นเต้นมากโอ้สำหรับ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟวันนี้จะเป็นการอ่อชิงเสานะคะ ชิงเสาเหงาจังเบยนะคะแกโอ้ไม่รู้ว่าทีมเราจะบ้งหรือจะรอดอ้อเกมเริ่มแล้วค่ะแกไปค่ะไปค่ะอย่างแรกเลยก็คือต้องไปชิงเสาก่อนนะคะ ไปเปิดเสาก่อนคุ้มครองเพื่อนแบบหนึ่งนะคะเผื่อมีอีพวกตัวฝั่งนู้นมั่นหน้าเข้ามาไงแกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอฟเสาไปค่ะพอสอเฝ้าค่ะรับบทนางเฝ้านะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะวิ่งไปก่อนนะคะวิ่งไปก่อนอีตล็อกตอกแตกนะคะเสาหนูยังว่างอยู่เสาหนูยังไม่มีใครมาเอฟอุ้ยกด dash ผิดอีปอบไม่สิต้องกด dash อันนี้โอ้ยจำยากอยู่นะแกอันนึง dash ถอยหลังอันนึง dash ไปข้างหน้าต้องจำดีๆนะแกกดผิดกดถูก dash ขึ้นหน้าขึ้นหลัง dash มั่วซั่วไปหมดอุ้ยส้นสูงใครตกเก็บส้นสูงแป๊บไปต่อค่ะเออเออวิ่งได้เร็วขึ้นอ่ามายังเธอเร็วๆเราจะไปเอฟเสานู้นกันค่ะ ไปแล้วนะคะโอ้มีใครมาไหมคะอีพวกตัวอีพวกตัวหัวแดงทั้งหลายแหละมีไหมมีไหมอ่าไม่มีนะคะวางวางดอกไม้ขู่ไปก่อนแป๊บนึง อ่ะ เก็บเสาแป๊บนะคะตีกันไปเลยค่ะตีกันไปเลยค่ะเดี๋ยวขอยืนเยี่ยวตรงนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปช่วย ตีกันไปเลยค่ะตีกันไปเลยค่ะแม่อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะแปะลงไปค่ะลงไปค่ะวิ่งไปอย่างมั่นหน้าค่ะวิ่งไปตามสไตล์คนมั่นหน้านะคะเขากำลังนัวกันแล้วค่ะ <gasps> อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะทดสอบ skill สองเลยนะคะว่าจะรุนแรงแฝงต้นมะม่วงขนาดไหนนะคะไปค่ะวางต้นไม้ เออทุ่งดอกไม้จันทร์จงสำแดงฤทธิ์อู้อู้ damage รัวมากอู้อู้อู้แกอู้อู้อู้ damage อู้ damage รัวอู้ตายอุ้ยได้หนึ่ง kill แล้วอีดอก last shot เก่งนะอุ้ยได้หนึ่ง kill แบบสวยๆอุ้ยแก อุ้ยอุ้ย cooldown แล้ว cooldown เสร็จแล้ววางอีกวางอีกต้นดอกไม้จันทร์จงเจริญอุ้ยได้สอง kill แล้วอีหอยทุ่งดอกไม้จันทร์ของแม่โอ๊ยโอ๊ยสี่ kill แล้วอุ้ยอีหอยวิรอดเวอร์อุ้ยไม่รู้แหละเป็น bot หรือเป็นโอ้ยใครตีฉันโอ๊ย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 นี่แน่นางจะวัดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปเอาหลบออกมาก่อนวิแกหลบยากเหมือนกันนะอุ้ยอุ้ยอีดอกหาว่าบาปไปนางแพ้พวกสายที่แบบว่า spam skill รัวๆเหมือนกันนะเนี่ยอีดอกไม่ค่อยมี skill หลบหลีกเท่าไหร่เลยนะคะหลบหลีกก็แบบไม่ค่อยไกลนะคะหลบได้นิดเดียวเองอ่ะเออ น่าจะสู้กับสายประชิดได้อยู่นะแต่สายระยะไกลด้วยกันไม่น่าจะรอดโอ๊ยใครยิงหลังฉันอีดอก มันหน้ามากนะหาเดี๋ยวหาเดี๋ยวหามุมหลบก่อนนะคะเขานัวกันตรงไหนเป็นกลุ่มๆคะโอ๊ยโอ๊ยหลบแป๊บมา skill สองพร้อมแล้วนะคะทุ่งดอกไม้จันทร์วางลงไปเลยค่ะวางตรงไหนวะวางตรงนู้นไงนู้นไงนั่นไงอู้อู้อู้ damage อู้ damage รัวมากค่ะคุณขา โอ้โอ้ย last shot ไปอีกนะคะห้า kill แล้วค่ะแม่อุ้ยปังปุริเย่มากค่ะพวกเราสู้มันเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะใครทำให้แม่หายตัวคะระวังกับดักดอกไม้อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมมันขยับไม่ได้อ่ะโอ้ยแกทำไมมันขยับไม่ได้เอ๊ะหรืออีทุ่งดอกไม้นี้มีเอฟเฟกต์เวลาศัตรูเข้าไปยืนจะไม่สามารถขยับได้คะแกอุ้ย ปาฏิหาริย์มากน่าลองเหมือนกันนะเนี่ยลองอีกทีซิไม่รู้ว่าอัพ talent อะไรมานะคะตอนนี้อัพ talent มั่วมากอาจจะอัพ talent ที่ทำให้ดอกไม้ช่วยตึงขาได้ด้วยนะคะแกลองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแกดอกทุ่งดอกไม้นี้มันตึงขาศัตรูได้ด้วยดูสิหุยเอฟเฟกต์นางลายนะอีดอกบุย damage แรงแล้วก็ใช้ล็อกขาศัตรูได้ด้วยอีหอยปาฏิหาริย์มากอุ้ยโอ๊ย ใครตีฉัน แป๊บหนึ่งขอขอวางก่อนวางค่ะทุ่งดอกไม้จันทร์จงเจริญอู้โดนทุ่งดอกไม้จันทร์แม่งไปเลยเป็นไงเป็นไงล่ะเตรียมตัวสวดอภิธรรมเจ็ดคืนนะคะอีดอกมานี่มานี่ โอ้ยบูยากมากอะ skill ไม่ค่อยมีอะ skill ระยะใกล้มีแบบชนสองฮิตเองอะตีแล้วก็ต้องรีบถอยอะคะวิ่งวนๆไปก่อนทุ่งดอกไม้จันทร์จงเจริญเออ reset cooldown อีกแล้วแกได้ใช้แบบรัวมากโอ้ skill นางหาว่าบาปไปใช้จริงรัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเออ ไหนดูซิอุ้ยสิบเอ็ด kill แล้วแม่เดินวนๆสวยๆปลูกต้นรักแบบเยี่ยวๆก็เปรี้ยวได้อีดอกไม่เคย kill ได้เยอะขนาดนี้ในปะใครทำฉันโอ๊ยโอ๊ยนี่หนีออกมาก่อนนะคะอย่ามั่นหน้าวางทุ่งดอกไม้จันทร์ค่ะวางค่ะปังมากอู้สิบสอง kill แล้ว kill มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะน่าจะล้าชาวบ้านได้แหละเขาตีกันในนัวในทุ่งดอกไม้ไง ทุ่งดอกไม้อุ้ยสิบสาม kill สิบสี่ kill แล้วแก อู้ปังปุริเย่มากโอ๊ยโอ๊ยเลือดกูก็จะหมดแล้วอีหอยโอ๊ยโอ๊ยนางเอาตัวรอดยากเหมือนกันเนี่ยอ้ากดแดดผิดอืมฟาดหน้ามันค่ะอีหอยอย่าเข้ามาค่ะอย่าเข้ามานะคะแม่โอ๊ยใครเข้ามาแม่จะเอาแส้เถาวัลย์ฟาดหน้ามันอีดอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยสิบห้า kill ละงงมาก วางทุ่งดอกไม้แล้ววิ่งแล้ววิ่งรอรอรัดแบบงงๆนึกออกปะวิ่งรอรัดแบบงงๆนะคะแกโอ้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดอะไรก่อนเนี่ยกดอ่ะกดพลังเจ็ดบาปก่อนนะคะอืมอืมอืมอ๋ออุ๊ยอันนี้ฉันเอาอะไรมาเฮ้ยฉันเอาพลังวาจาอะไรมาฉันเอาพลังวาจาลมหมุนมาทำไมงง กดเข้าไปก่อนค่ะสวยค่ะรอค่ะวางทุ่งดอกไม้แล้วก็วิ่งวนๆรอนะคะวิ่งวนๆรออยากเข้าไปบูบ้างจังเลยอ่ะไหนขอบูหน่อยสิขออืมไม่ได้ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะอุ้ยอุ้ยแรงแรงเข้าไปไม่ไหวอืมฟาดค่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ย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 วิอีดอกอีลุงตุงนางเวอร์อุ้ยได้สิบหก kill แล้วอุ้ยปาฏิหาริย์มากแม่เล่นกากๆอย่างฉันก็ยังอ่ะวางทุ่งดอกไม้จันทร์จงเจริญค่ะจงออกมาค่ะโอ๊ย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 ใครขัด skill ฉันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนีก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตุยอีหอย แย่มาก อ่ะเกิดแล้วนะคะอุ๊ยหาว่าบาปไปนะแก นางร้ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยวิ่งอยู่ด้านนอกแบบกรุยกรุยนะคะสวยมากอีดอกวางทุ่งดอกไม้เสร็จก็วิ่งเลยค่ะเปิดแนปเลยนะคะแกเออเลิศเลิศเลิศ ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นเลยอ่ะนางน่าจะบูไม่ค่อยมันหรือปะก็เลยไม่ถูกจริตคนสาย PVP โดยตรงอะไรอย่างนี้หรือปะไม่ได้ฟาดไงอ่ะวางทุ่งดอกไม้ใครจะจิกเสาแม่มันต้องตายคาทุ่งดอกไม้แม่ค่ะจงตายคาดอกไม้จันทร์แม่เดี๋ยวนี้ค่ะเออเลิศได้คิวอีกละอู้คิวแดงแบบกระจุยกระจายมากค่ะแกอู้ขนาดเลเวลแค่ร้อยหกเองนะโอ๊ย ไหนอุ้ยอุ้ยมานี่ ไหนอุ้ยหล่อนจะสู้กับฉันเหรอโอ้ มี skill ระยะประชิดได้ป้องกันตัวนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะเออก็ถือว่าไม่ไม่ไม่บาปนะก็ถือโอเคอยู่นะคะโอ้เลิศมาวางทุ่งดอกไม้วนไปค่ะใครโดนล็อกขาใครอีดอกนี่ไงนางโดนล็อกขาด้วยเจ๋งอ่ะลุมมาเลยค่ะผู้ชายโดนล็อกขาแล้ว stun ค่ะทุบเอ้ย lag หรือเปล่า ทำไมนาง lag อีดอก lag ละอ้ายอ้ายอ้าย โอ้ยหอยอีลุงตุงนางมากค่ะ อีลุงตุงนางมากเอฟเฟกต์ก็แบบไม่ไหวมากกระตุกมากอีดอกมาค่ะวางทุ่งดอกไม้วนไปก่อนนะคะโอ้โอ้ย ใครถีบหน้าฉันอีดอกมานี่หล่อนใช่ไหมหล่อนจะหนึ่งหนึ่งกับฉันใช่ไหมมันนี่มันโอ๊ยอีหอยถีบหน้าผู้หญิงดีมากอีดอกมามามา ฉันอยากอารมณ์แบบ dash เข้าไปแล้วก็แบบว่า stun ยังเลยอ่ะอยากเข้าไปเป็นนาตาชาโรมานอฟจังแต่ว่าไม่ได้มากอ่ะได้แต่วางทุ่งดอกไม้แบบกรุยๆอ่ะฟาดค่ะนี่มีมีคนอยู่คนเดียวต้องรีบเก็บฉันเห็นหล่อนนี่นี่ขึงค่ะเออรอดปังมากแม่โอ๊ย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 นี่ทุ่งไข่วะนี่ไม่ใช่ทุ่งเราอีดอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนดึงขาโอ๊ยมันจะล็อกขาแบบนี้แล้วทำ damage อุ้ยโดนล็อกขาแบบรัวมากโอ๊ยขยับไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตุยเนี่ยอุ้ยหายไปเกือบครึ่งหลอดนี่หอยแรงมากพศ โอ้ตายคาทุ่งดอกไม้แม่ไปสิคะ เราต้อง dash เข้าไปแล้วปลูกต้นทุ่งดอกไม้ต้นเล็กๆค่ะปลูกต้นดอกไม้อ้ายโดนล็อกขาโอ๊ย โอ๊ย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 ไม่น่าเข้าไปเลยกูไม่เหมาะกับการเข้าไปนัวข้างในจริงๆด้วยค่ะแกโอ๊ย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 ขอโทษค่ะผิดไปแล้วค่ะผิดไปแล้วค่ะอีฉันเป็นชาวสวนตัวน้อยๆอีฉันจะมาปลูกทุ่งดอกไม้นะคะมั่นหน้านี่เนี่ย วางทุ่งดอกไม้ไปค่ะโอ๊ยสิบคิวอีกแล้วเลิศเวอร์โอ๊ย อุ้ยสิบเอ็ด kill แล้วจงตายค่ะตายคาทุ่งดอกไม้แม่นั่นแหละอืมปังมากนี่อีนี่อยู่ตัวเดียวนี่ต้องรีบเข้าไปจัดการละค่ะอืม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 นี่แดดออกค่ะปังเข้ามาสี่หลอนต้องติดคาทุ่งดอกไม้ฉันแน่นี่นี่นี่มาค่ะอุ้ยอุ้ยมันน่ะอุ้ยมีความกดแบบงงๆก็มาอ้าอ้านี่ไงนี่มานี่อีตัว assassin ตัวนี้โอ้นางโดนล็อกขาแล้วตายค่ะตายค่ะแม่นี่แน่โอ้ยปาวานลูกแม่มงจีมันค่ะโอ้ แซบป้านางแซบมากแต่ตอนนี้เลือดกูจะหมดอีกแล้วนะคะไม่เหมาะกับการนัวข้างในจริงๆนะบางนางก็ยังอารมณ์บางอยู่นางก็ยังแบบบางอุ๊ยอุ๊ยกดผิดโอ๊ยฉันไม่น่าเอาพลังวาจาอันนี้มาเลยฉันเอาพลังวาจามาผิดว่ะต้องเอาพวกแบบ meteor พวกแบบว่า skill อะไรนะพายุไฟอะไรเงี้ยล็อกขาศัตรูแล้วปล่อยลูกไฟเผาหน้ามันเลยน่าจะเหมาะกว่านะคะแกมานี่อีนี่นี่นี่มั่นหน้าเหรอนี่นี่ไงมานี่ ฉันเห็นนะหล่อนแอบยิงเพื่อนเพื่อนฉันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อนทุ่งดอกไม้จานจงสำแดงฤทธิ์โอ้ตายค่ะตายแน่ <laughs> มันว่ะแกวิ่งรัวๆวิ่งอ้อมๆก่อนนะคะวิ่งอ้อมๆก่อนวิ่งอ้อมๆแบบนาตาชาโอ้ยเลือดจะหมดอีกแล้วว่าอุ้ยสิบหก kill ละมันมากอีดอกไปต่อค่ะไปต่อนะคะยังไงคะยังไงคะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอ skill อุ้ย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  dash ออกมาก่อนอุ้ยอุ้ยกด dash ผิดอีหอยไม่เป็นไร stun ไปเลยแล้วกันนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย dash ออกมาโอ้ย โอ้ยโอ้ย dash ออกมาก่อนโอ้ยโอ้ย เลิศเลิศปังอยู่อุ้ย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 อีลุงตุงนางละแม่อีลุงแล้วอีลุงตุงนางโอ้ไปดอกไม้ใครอันนี้ไม่ใช่ดอกไม้กูอันนี้ดอกไม้มึงโอ้ยโอ้ยดอกมึงไม่ใช่ดอกกูโอ้ย ดอกฉันต้องเป็นสีทองไหนดูซิโอ้เลิศ ปังค่ะอืมอืมโดนไปสิคะอีหอยล็อกขาไปเลยค่ะอ้ายลาก่อนทุกคนว้าย ดอกไม้เต็มไปหมดเลยอีหอย ดอกใครเป็นดอกใครก็ไม่รู้ใน พี วี พี น่าจะแยกสีบ้างนะคะดอกมันสีแดงดอกเราสีทองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเราจะได้ดูดอกถูกนะคะอันไหนดอกมึงอันไหนดอกกูอะไรอย่างงี้นะคะแก ดอกไม้นัวกันมากไม่รู้อันไหนดอกมึงดอกกูเดินเหยียบกันมั่วซั่วไปหมดเลยอีศัตรูก็คงจะงงฝั่งเราก็คงจะงงนะคะอันไหนคือดอกฝั่งเดียวกันอันไหนคือดอกฝั่งนู้นนะคะงงเจอทุ่มดอกไม้แล้วแบบไม่กล้าเข้าไปนะคะไป สู้ต่อ วางค่ะอืมทุบไปค่ะโอ้กระเทยชาวสวนสู้ตายค่ะแม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครจิกหัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแกมันล็อกขาจริงด้วยอ่ะมันขยับไม่ได้เลยอ่ะอีดอกทุ่งดอกนี้มันร้ายนะเห็นปะมันล็อกขาด้วยแม่ ออกค่ะอุ้ยกว่าจะออกได้อีหอยรอดชีวิตเกือบหาไม่อืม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 ปาดปาดกีบดอกอืมมาค่ะศึกประชันค่ะหล่อนจะเล่นสวนดอกกับฉันเหรอมาค่ะดอกหล่อนกับดอกฉันดอกใครจะทองกว่ามาเลยค่ะมาเลยค่ะมาฟาดค่ะมันอ้า อ้าใครมาช่วยหล่อนอีดอกใครลุมใครลุมคะลุมทำไมอ๋อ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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยอีหอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมากอีดอกเกือบตายไม่ใช่เกือบตายจะตายแล้วด้วยโอ้ตายเลย ฮะ มันมากไปต่อค่ะ อุ้ยมันว่ะแก อุ้ยข้ามเซิร์ฟมันมากคาร์ดนี้มากู F นะคะ คาร์ดนี้มา F ค่ะทำประโยชน์ให้สังคมแล้วหนึ่งนะคะโอ้ย เลิศด่าใช้ล็อกขาศัตรูได้ อันนี้คือความรู้ใหม่นะคะ ก็เลยเกิดการเรียนรู้นะคะ วางเลยค่ะ ทุ่งดอกไม้จันทร์กลางออกมาค่ะ ล็อกขาพวกร่านเลยค่ะ พวกร่านพวกมันหน้าต้องโดนล็อกขานะคะ สู้ตายค่ะ ยังไงคะ อืม มันต้องมีอ๋อใครใครปล่อยน้ำแตกใส่หน้าแม่ ใครแตกน้ำใส่หน้าแม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวมากอีดอกอืมฉันเอาพลังวาจามาผิดอันนะโอ๊ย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 ต้องรีบออกเดี๋ยวโดนล็อกขาอุ้ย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 ติด slow ด้วยนะคะ แล้วเดินออกช้าก็จะโดนล็อกขาด้วยเหรอ หรือว่าเวลาที่ดอกไม้บานมันจะล็อกขาใช่ไหมเห็นไหมมันมีคนโดนล็อกขาด้วย โอ๊ยอีดอกไม้อีดอกไม้จันนี้จะมาสู้กับฉันอีกละมาหล่อนจะเอาดอกหล่อนมาสู้กับดอกฉันเหรอมานี่ ลุมมันค่ะนี่ อืมมานี่ ดอกหล่อนมันไม่เท่ากับดอกฉันหรอกรู้ด้วยว่าดอกฉันอะไปดูไกด์มาแล้วนะคะ <laughs> ไปดูไกด์ พี วี พี มาอีกรอบนึงนะคะนี่หน่อยโอ๊ย อืมอืมดอกหล่อนมาค่ะ ดอกใครจะแรงกว่ากันค่ะมาค่ะอืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมานี่โอ๊ยโอ๊ยดอกไม้เกะกะมากไม่ใช่เกะกะแบบการต่อสู้นะเกะกะแบบบังจอกูมากอีดอกมา <laughs> อืมอืมเออนางจะตายแล้วมานี่กูก็จะตายมาค่ะอุ้ยทำไมมันหนาจังอ่ะโอ๊ย โอ๊ยอยาก summon คนมาช่วยสิ อืมนี่ไงเจอดอกฉันไปบ้างเป็นไงล่ะเป็นไงอืมตายสิตายสิอีดอกโอ๊ยตายยากตายเย็นจังกูไม่สู้กับมึงละ <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวตายนะคะเพื่อนมันเริ่มมาลุมแล้วนะคะเพื่อนมันมาเริ่มแบบอีนี่จะตายต้องลุม พลังดอกไม้อ่ะปลูกไปค่ะปังค่ะอุ้ยอีนี่จองล้างจอนผ่านฉันมากนี่ทุบโอ๊ยโอ๊ยใครดึงฉันไปอ้า อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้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 ยกว่าจะแดดออกมาได้อุ้ยโอ๊ยโอ๊ยตอร์ปิโดจะลงหัวเด้ มานี่ทุ่งดอกไม้จันทร์ จงเจริญเออปลูกตรงไหนก็ไม่รู้นะมองมองไม่เห็นเลยอ่ะอีหอยหรือปลูกไม่ติดวะงง <laughs> หรือแหลกว่าปลูกไม่ติด skill ใครก็ไม่รู้ไม่กล้าเข้าไปนะคะเดี๋ยวหายนะคะเข้าไปแล้วหายเลยนะคะแกเอายังไงต่อคะแม่มาค่ะ โอ้ยเจ็ดคิวละรัวๆมากอืมอืมอีนี่ต้องโอ้ย วินาง stun ได้นะพุ่งเข้าไปจูบหน้าแล้วก็ stun ให้ผู้ชายแบบรัวมากเออไหนขอดูคิวซิอ๋อสี่สิบห้าคิวแล้วอีดอกอุ้ยแต่ฝั่งนู้นต้องหกสิบคิวเนี่ยอีดอกขนาดสี่สิบห้าคิวนะเนี่ยอืมไปต่อค่ะแม่อืม อ้าวหมดเวลาแล้วว่ากำลังสนุกเลยอ่ะโอ้ยมันมากแซ่บเวอร์ เอาละค่ะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแกขากับคลิปการลง พี วี พี ของน้องนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมโอยโอคิดว่าน้องน่าจะ F ไหมอะส่วนตัวน่า F นะสำหรับใครที่ไม่ใช่สายที่แบบว่าชอบไปบู๊ชอบไปคลุกวงในชอบเน้นแบบ support อยากทำ damage support อารมณ์แบบ support damage อะเออ support damage อยู่ไกลๆลาดเพื่อนแบบกรุยกรุยแล้วก็หนีแบบแรดๆอะไรอย่างงี้นะคะคลาสนี้ก็โอเคอยู่เนาะโอ้ จากที่ลองเล่นดูเนี่ยเจ๊มีความคิดว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ค่อยมี skill ให้กดใช้เล่นอะไรเลยนะคะอีหอยมีแต่ skill หลบนะคะเอาจริงๆนะคะจะพุ่งเข้าไปในดงตีนก็ไม่กล้าพุ่งนะคะเพราะว่าน้องตัวบางมากนะคะแถมน้องเนี่ยไม่ค่อยมี skill อะไรในการแบบว่าต่อสู้นะคะเนื่องจากนางเนี่ยมี skill ต่อสู้แค่ ระยะใกล้แค่สอง skill นะคะแล้ว skill ละหนึ่งฮิตแค่นั้นเองก็คือฟาดไปโบ๊ะเดียวเราก็ต้องรีบออกมาอยู่ดีนะคะแกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาไว้แบบเวลาช็อตศัตรูน่าจะดีกว่านะคะคิดว่าน้องตัวไม่หนาด้วยนะคะแต่ว่าวิ่งอยู่ไกลๆกลุยๆแล้วก็สร้างดอกอ่าสร้างทุ่งดอกลาเวนเดอร์ครอบศัตรูไว้ตอนเขากำลังนัวกันเนี่ยเป็นอะไรที่แซ่บมากแสบมากใน PVP ข้ามเซิร์ฟค่ะแกเป็นคลาสที่น่าเล่นมากอีกคลาสหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะใช้ง่ายใช้สบายแต่ไม่เน้นบู๊แค่นั้นเองนะคะแก หรือว่าใครมีเทคนิคการ PVP ดีๆ บอกว่า เฮ้ยเจ๊จริงๆ ลักษณะการ PVP มันสามารถ PVP แบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้นะ ก็แนะนำกันมาได้นะคะ อันไหนที่มีประโยชน์เจ๊ก็จะขอบคุณและทำการปักหมุดไว้ให้เพื่อนๆได้อ่านกันค่ะแก โอ้ อ่ะแล้วสำหรับคลิปหน้านะคะเจ๊จะมีอะไรเด็ดๆดีๆแซ่บๆมาฝากก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปบ้านน้องก่อนนะคะ damage ต้องมา cri ต้องหนักๆบอกเลยนะคะ อีดอกมันมากแม่